มาปั้นปลากันนะครับ สีที่ใช้นะครับ สีดำนิดหน่อย สีขาวนิดนึง สีฟ้า สีเขียว เริ่มต้นด้วยการใช้เนื้อปลาสีชมพูแล้วกันนะ แต่สีชมพูเป็นสีที่แข็งมาก ถึงมากที่สุด เป็นลักษณะนี้ จากนั้นทำปาก อ้อ ลืมสีแดง ปากสีแดง ต่อมาเลย แหลมนิดนึง จากนั้นทำครีบที่หลัง สีเหลือง เป็นลักษณะนี้ สีหนึ่งที่อยู่ด้วยกัน สีแดง ต้องกะให้พอดีเลย นี่แบบนี้ โอเค ครีบสีแดงอีกด้านข้าง แบบนี้ ต้องมีสองด้าน ปั้นลายเส้นนะ ก่อนอื่นปั้นตาด้วยดีกว่า ปั้นตาด้วยสีดำ ต้องกลมนิดนึง ลงต่ำๆหน่อย นี่ สีดำ ตัดลายเส้นด้วยสีฟ้านิดหน่อย ตรงนี้อาจจะละเอียดนิดนึง สีขาวมาแต้มนิดนึง แต่ต้องนิดจริงๆนะฮะ อึ๊บ สีขาวอีกนิดนึง แทบจะเป็นจุดเลย อืม นี่ เพิ่มลายเส้นตาด้วยสีขาวเป็นเส้นเบาๆ นี่ ทำเส้นสีฟ้าลากผ่านตัว ลักษณะโค้ง นี่ อีกเส้นเล็กๆ นี่ ทำหางสีเขียว ครีบหางนะฮะ เอาสีเหลืองมาตัด เป็นหางแฟนซี ติดหางเข้าไป นี่ไง ปลาน่ารักเสร็จแล้ว